เอากราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับพี่น้องเดินทางมาฮอดสามสิบห้าดาวแล้วนะพี่น้องมือที่ไปที่ทิพดาววะที่ไปที่ทิพดาววะโอ้ยบ่ไปดอกห้าดาว ไปจักสามสิบเจ็ดสามสิบแปดกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ
พอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ
รุ่นเก่าไอเทมใหม่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีคนดูทุกท่านเด้อสวัสดีทีมงานปลายเอือบสวัสดีทีมงาน ขายทั่วต้มปั๊มน้ำมันปตทน้ำเด้อ สวัสดีทีมงานหกรอดำน้ำเด้อครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีวัยรุ่นปลาอ้อยปลายางปลากล้วยเด้อ
พบกับพวกตีหน้าซื่อเยอะ
สวัสดีทุกภาคส่วนเด้อพี่น้อง สวัสดีบอบอยสวัสดีวินเกมมิ่งครับผมสวัสดีบีดีเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตั้นไปหนึ่ง
จะไปไหนงั้นเหรอ
เกมแรกอย่าแหกโค้งเด้อพี่น้องเด้อเกมแรกให้โซกให้หมานให้มั่งให้มี
ในการปลอบประโลมพวก
น่าเจ็บไปได้นะ ไอเทมแรกออกเป็นเกือบรถคู่ราวเด้อพี่น้องเกือบรถคู่ราว ขึ้นจอมียั่งครับผมยั่งยั่งบนไผ่ทรงกำลังใจให้เลยบีดีเอ้ย แนะนำแนะนำทรงตอนบ่ทันเล่นเกมนี่สิเต้นให้พร้อมพุ่นแล้ว ทรงตอนบ่ทันเล่นเกมบ่ทันบวกกันนะ ตอนเกิดบ่ตอนตุยตอนยังกันนะเต้นให้พร้อมพุ่นแล้วช่วงถือจังหวะเนี่ย ช่วงบ่ถือจังหวะบ่ได้เต้นไหน บ่ได้เบิ่งแอวดันปัดดันปัดไดหมอแค้นเก่าได้นี่ ตั้นไปนึงเจ็บไปนั่นเจ็บอาลัมบอยเจ็บไปนั่นอาลัมบอยเจ็บไปนั่นน่ะ
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
เอาขอบคุณที่ตามไม่ได้หลายเด้อครับพี่น้องหนึ่งที่ตามเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่ตามไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสิน
ผมไม่ผมไม่ ผมไม่
อุ๊ยขอบคุณ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาขอบคุณที่ตามไม่เด้อ
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
Abyssal Dragon ให้ที
ยังกดติดตาม ผมไม่ผมไม่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่
จะไปไหนงั้นเหรอ
โอ้มาราดมาขวดเขาไปชื่อๆนี่พูดพูดยังวะ ไปไปเอาบักรางเขาบาทนี่ โจโจ้ ย้ำก่อนไปเอาร่างก็ได้เขาอย่าพาไปเอามา เอาต้องไปออกกระทะแวมไพร์เด้พี่น้องจะออกตัดเลือดได้ไปดัดเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มัน เอ้ยต้องดักต้องดักต้องดักอยู่นี่ต้องดักอยู่นี่ เดี๋ยวก็มาเออตัวไปเคลียร์ล้างขา
มันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวก
เดี๋ยวมันก็มาหาเขาเนี่ย นี่นะ บ่มาเว้ยไอ้ไปรอมันให้มันบ่มาเว้ย มันน่าสิดักเขาอยู่กลางกันลูกคุรุคาชิ มันจะลูกคุรุคาชิเอาเบิ้งสองหนึ่งเอาเบิ้งเอาเอาเบิ้งสองหนึ่งเอาลูกคุรุคาชิเอา โอ้ยหากินขวมึงไอ้อันตีกับหลังนาตยาระดับประเทศโคตรพ่อยยังวะ โอ้ยโคตรพ่อยยังวะ หามเอ้ยเบิดศรัทธาในตัวคอยจะขวางเด้ เบิดศรัทธาในตัวนาตยาได้ปันเป็นระดับประเทศ อันตีกับหลังโคตรพ่อยยังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปบนนะพ่อใหญ่กำลังไปบนเด้อ จับไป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  โอ้ยเสียฟิกเกอร์เสียฟิกเกอร์เสียฟิกเกอร์ ผมปีสองผมปีสอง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 ผมปีสองเอาแก้ไหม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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แก้ตูแก้ตูแก้ตู เออนาเริ่มใสนะท่าท่าเดียวนาเริ่มใสนาเริ่มใส ลูกน้องกดกับลูกพี่พ่อๆกัน นาเริ่มใสแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณที่ตามไม่นะครับเด้อขอบคุณที่หลาย นาเริ่มใสแล้วสองตัวนาเริ่มใสนาเริ่มใส กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทีมงานปลากล้วยสวัสดีทีมงานปลาไผ่ทุกคนเด้อ ตัวไอใจโพดปะ ลดลงจักหน่อยก่อน คนน้อยๆพ่อจักตาหักตุมุตุมิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โซโร่ดาวไปดึง
โจมตี
ว่าไม่ขีบกระจายเขากระจายเขาหน้าตาเขผมปีเขแล้วว่าหันเอตีกับหลังพร้อมเนาะ ที่มาเขาคำว่าหน้าตาเขยอมมันอันตีกับหลังนี่แหละ เชี่ยกลางแป๊บเลยอย่ามาเด้อ จะกัดเขากลางอยู่บ่ โอเคจะกัดโน่นหนึ่งไงนะ
คู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ
แค่กลางแป๊บแค่กลางแป๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวเอาบาทเนี่ยกำลังไปเด้อเครื่องเด้อกำลังไปเด้อ สร้างห้องหกหาทุ่มเด้อครับพี่น้องไปเลยเป็นสร้างห้องหาทุ่มเด้อครับพี่น้อง
พวกปีหน้าซื่อเยอะ
คลิปคลิปหาทุ่มเด้อครับพี่น้องมาเดินน้ำกันได้เด้อครับผม
ก้มหน้าใส่หมอน
โอ้
อายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นคอน นอนตอนยามเย็นอยู่ใส่แล้วแฟนอายคือสอดหลายอายอยาก
ผมปีสอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เห็น หูบ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลาย
เต้นให้หม่งจากบาทแน่หัวหน้า
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับบีดีขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณกำลังใจเด้อ อายุดีไม่แห้งอยู่แดงไม่ฮีเด้อพี่น้องเด้อบีดีเด้อโชคๆมันหมานเด้อ
พุ่มไม้ด้วย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆบีดีเป็นกำลังใจให้ลูกเอ็ม ผมปีสามแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กำลังใจกำลังใจกำลังใจจักเกมบ่จักเกมบ่ละบีดีจักเกมบ่
ต้องการกำลังเสริม
จักเกมบ่บีดีจักเกมบ่เดี๋ยวแบกให้อย่าหาคนมาแบกผมปี
An ally has been defeated.
ผมไม้ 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 จักเกมบ่ละบีดีจักเกมบ่ละ ผมปีสี่
Destroyed a tower.
เอาเลยครับอยากอยากเมียครับฮะอยากเมีย โอ้ยก็เป็นเว้าตรงๆเนาะอยากเมียก็เพราะอยากเมียบาทนี่อยากเบิ้งก็เพราะอยากเบิ้งบาทนี่โอ้ยโหดโพดอย่าว่า โอ้ยก็เป็นเว้าตรงโพดบีดี ทั้งอยากเบิ้งทั้งอยากเมียบาทนี่ โพดโพ คอยนึกว่าแม่นแรปอีสาน <laughs> แรปอีสาน ผมปีอีสานนาตยาอีสานเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นาตยาอีสานเนี่ยนี่ นี่ร้านนาตยาภาคอีสานส่วนมากนาตยาเขาไม่จะภาคกลาง
ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
นาตยาภาคอีสานมาแล้ว โขไม้โขไม้
รวมตัว
โขไม้โขไม้ขมปี โขไม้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 
An enemy has been defeated.
ผมปีห่า มาแล้วครับสวัสดีตอมปวิโดเด้อ
เอช พีเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ผมปีห่า สวัสดีครับผมสวัสดีตอมปริโดขอบคุณซื้อแขกขอบคุณบางรัก ขอบคุณไอ้หลิวมิตรภาพหัวใจสม ขอบคุณบางรักหัวใจสม ขอบคุณเด้อคนแขก
ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งอายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นคอน
โอ้ อาริวอาริวขอบคุณครับผม เต้นจะผ่านก่อนเด้อเต้นจะผ่านก่อน
ยังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายคือหอดหลายอายอยากเห็นหูบ่เจ้า จำเป็นต่อใจ
Team has destroyed a tower.
อายหลาย
ขมไหมไหม
โอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่หลิวมิตรภาพเด้อต้มขุนค้นพ่อใหญ่ต้มขุนค้นขอบคุณหลายๆครับผม
พบกับพวกตีหน้าซื่อ
ต้มตุ๋มหนึ่ง ทักแทนทักแทนทักแทนมาให้แบกจะเก็บเนี่ย
Ultimate.
มาให้แบกจะเก็บเนี่ย
An ally has been defeated.
อาริวอาริวมาให้แบกจะเก็บแน่เด้อ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
Enemy double kill.
หัวไม้
An enemy has been defeated.
หัวไม้
Your team has destroyed a tower.
หัวไม้
ถอย
เฉยๆหรือตายไปเลย
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
หัวไม้ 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 ผมปี เออ
Enemy has been defeated.
หัวไม้หัวไม้หัวไม้ผมปี ผมปีหก ตามมาจากไร่สดที่แล้วครับลุงโอเคครับผมขอบคุณครับผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หัวไม้ผมปี
โจมตี ระวัง Dark Slayer ให้
Your team has destroyed a tower.
จะโจมตีป้อมศัตรูเลย
หัวไม้
โจมตี Dark Slayer
ผมปีหก สวัสดีครับสวัสดีครับตามมาจากไร่ที่แล้วไร่พี่เคบอกไร่ครับไอ้ชัย
รวมตัว
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อ
ตามมาจากไร่พี่เคบอก เจ๋งแจ๋ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาดูบาทเอาดูบาทนี่เอาดู ของแข้งของขาไว้ของแข้งของขาไว้โอ้ยบ่ฮอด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 เออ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 
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เออเออ เออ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  ของแข้งของขาไปเขาเสียงแจ๋ว
Be obsessed with this power.
ปล่อยสกิลตัวที่พอแดดได้บัดนี้หน้าตาเขียข่อยมัน
พร้อมแล้ว
ระวังนายบักแต่นายบักแต่มาแล้วนายบักแต่ ศาสตร์นายบักแต่
An enemy has been defeated.
เยนาโรเยนาโรเยนาโรขมไม้ขมไม้ขมไม้ขมปี
Has destroyed a tower.
ขมปีเจ็ด ขมไม้ขมไม้
An ally has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวหน่อยพูดเจ็ดตัวแปดตัวครับแปดตัวซะแปดตัวซะแปดตัวซะ
An enemy has been defeated.
จบได้จบได้บ่เอาดอกเอาจบดีกว่าเดี๋ยวเกมมันพลิก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ขอเมียด ไผสิแบกเจ้าเจ้าขอเล่นเมียดเจ้าเมียดเข้าไปไผสิแบกเจ้า ผมปีแปดไผสิแบกเจ้าเอา ผมปีแปด ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจนาดโปรไฟล์เกมนี้สนับ สนับสนุนโดยน้องบีดีเด้อพี่น้องเด้อเสียบีดีเด้อครับพี่น้องเด้อราคาตามมาด้วยริ้วมิตรภาพครับผมริ้วมิตรภาพครับพี่น้องริ้วมิตรภาพ เจ้าเอาเมียดมาได้เมียดมันปล่อยให้เมียดมาได้เมียดมันมาได้มันทุนไผแบก จะไปเล่นตำแหน่งอื่น <coughs> ตานาขอซิ่วนะครับผมโว้ยซิ่วจังเลย เล่นหน้าตายาแล้วถึงแบกคนดูได้โอ้ยไปเล่นซิ่วกับหมุนติ้วติ้วว่ามันล้มหัวกุดกูเดียว ว่ามันพายุล้มหัวกุดลงแทดกระแท่หน้าคนเดียวเล่นซิ่วนะ อ้าวไอเทมตามนี่เด้อครับพี่น้องไอเทมเด้อพี่น้องสบับสามสิบหกดาวเด้อพี่น้องเด้อจวด